สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎนะคะซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะซึ่งชาวราศีกรกฎนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกกรกฎาคมถึงวันที่สิบหกสิงหาคมโดยประมาณนะคะ ซึ่งในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งไพ่ออกมาเป็นแนวไหนแม่หมอก็จะทำนายทายทักไปตามหน้าไพ่นะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะดูกันว่าเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีกรกฎบางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่ในช่วงจังหวะนี้มีการติดขัดในเรื่องของการเงินรู้สึกว่าจะมีหนี้สินอยู่นะคะรู้สึกว่าจะมีเรื่องราวของการเงินที่มัน ใช้จ่ายไม่เพียงพอนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะเป็นการเงินที่มันมีหนี้สินอยู่มีรายจ่ายเยอะนะคะแต่บางคนบางท่านนั้นก็มีเรื่องราวของการที่ทำงานแล้วก่อเกิดเรื่องของการที่ขยายตัวเติบโตแล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะติแตกกิ่งแตกหน่อแตกใบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการขยายตัวในเรื่องของการงานซึ่งการงานแม้มันจะเริ่มต้นมาได้สักพักแล้วแต่ก็เริ่มที่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎบางคนบางท่าน ส่วนบางคนบางท่านนั้นนะคะไม่ทราบว่าเป็นคนที่ชอบสันโดษเป็นคนที่ชอบแก่เรียนเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเป็นคนที่ชอบศึกษาใฝ่หาความรู้อาจจะไปศึกษาต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือไปปฏิบัติธรรมไปเรียนธรรมะไปเรียนต่อหรืออยากจะเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ชอบยุ่งกับใครไม่อยากแต่งงานหรืออาจจะแต่งงานช้าก็เป็นไปได้ด้วยสำหรับบางคนบางท่านนะคะอยู่ในโลกส่วนตัวสูงนะคะบางคนบางท่านชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวไม่อยากสุงสิงกับใครก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็ยังมีความหวังอยู่นะคะในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่คุณหวังคุณคิดหวังเรื่องสิ่งใดไว้อนาคตข้างหน้าคุณได้สมหวังแน่นอนนะคะไพ่ใบนี้ The Star ปรากฏขึ้นปรากฏว่าความหวังของคุณนั้นยังอยู่ยังมีนะคะแต่ต้องใช้เวลาหน่อยในการที่จะได้มาซึ่งความหวังที่คุณต้องการคุณคิดหวังสิ่งใดอยู่ในตอนนี้คุณจะได้รับมันอาจจะได้รับในปลายเดือน นี้หรือปลาย สองสาม เดือนหรืออาจจะเป็นปลายปี นี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันความหวังของคุณนะคะคุณคิดหวังสิ่งใดคุณก็จะได้รับแต่ต้องใช้เวลานะคะ เอ่อแล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่มีลักษณะของการที่อยากจะออกไปท่องเที่ยวเดินทางผจญภัยเป็นคนที่อาจจะไปหางานใหม่ทำกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเป็นคนเจ้าชู้ไปบ่อยหน่อยๆเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนรูปร่างดีเป็นคนที่มีเสน่ห์เคยเห็นใครก็ชอบนะคะเป็นคนที่มีความ ที่ลักษณะของความที่บางคนบางท่านนั้นเป็นคนที่ชอบที่จะเสี่ยงผจญภัยแล้วก็ไม่เกรงกลัวสิ่งใดทั้งสิ้นนะคะเป็นคนที่มีความความเจ้าชู้หน่อยๆเพลย์บอยหน่อยๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งในตัวด้วยนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่อาจจะต้องรู้จักรักษาสุขภาพช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงฤดูฝนก็ต้องดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะบางคนบางท่านนั้นเจ็บป่วยก็อาจจะไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหรืออาจจะนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ บ้านก็ได้เช่นกันนะคะหรือบางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องราวของความรักทำให้เจ็บปวดในเรื่องของหัวใจก็อาจจะนอน พักใช้เวลาอยู่ในพื้นที่ safe zone พื้นที่ส่วนตัวนะคะใช้ระยะเวลาในการรักษาแผลหัวใจให้มันหายขาดนะคะ มันต้องใช้เวลานะคะความรักที่มันผิดหวังนั้นมันต้องใช้เวลาในการที่จะ move on เพื่อไปต่อในวันข้างหน้านะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะก่อเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ด้วยต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีอาจจะเกิดเกิดเรื่องของการที่คุณอาจจะได้เรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงพี่น้องก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะเกิดเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันเดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็คือหมายความว่ามีการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินคิดจะทำธุรกิจคิดจะลงทุนคิดจะ ทำงานบริหารเก็บเงินนะคะเป็นคนที่ชอบในการเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบัญชีการเงินหรือธนาคารหรือเป็นเรื่องของบริษัทไฟแนนซ์หรืออาจจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายได้มาซึ่งเรื่องของการเงินเป็นคนที่คิดหาเงินเก่งนะคะชาวราศีกรกฎส่วนมากก็เป็นคนที่ชอบเรื่องเงินนะคะชอบตัวเองให้ตัวเองมีเงินดูดีแล้วก็เป็นคนที่ลักษณะของคนที่อาจจะเป็นรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความรู้สึก ชอบในเรื่องของการที่จะต้องมีเงินอยู่กับตัวเองตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ชอบรักสวยรักงามอาจจะซื้อของมาใช้จ่ายส่วนตัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่รู้สึกว่างานที่ทำอยู่เป็นงานที่มันเยอะมากมันเหนื่อยมันเยอะมันเครียดมันซีเรียสนะคะเป็นงานที่มันรู้สึกว่ามันเป็นงานที่มัน เยอะมากเลยมันเหนื่อยมันอยากจะคิดอยากจะบางทีอยากจะลาออกอยากไปหางานทำใหม่อยากจะไปหาอะไรใหม่ๆที่มันไม่หนักไม่เหนื่อยไม่เครียดไม่ซีเรียสเหมือนจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกรกฎบางคนบางท่านนั้นนะคะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่นั้นมันหนักหนาเกินไปแล้วรับไม่ได้แล้วมันเป็นอะไรที่มันเหนื่อยมันซีเรียสมันเครียดมันอยากจะออกไปจากตรงนี้อยากไปหางานใหม่ทำก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนบางท่านนั้นนะคะมีเรื่องราวของการที่อาจจะมีเรื่องราวของความรักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมือที่สามก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจจะเป็นลักษณะของคุณตัวคุณราศีกรกฎเองก็ได้ในช่วงจังหวะนี้ซึ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะคะรักสวยรักงามและเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินในยิ่งในช่วงเวลากลางคืนและชอบคิดอะไรที่มันประมาณว่า คิดมากแล้วก็บางทีอาจจะชอบช่วงเวลากลางคืนออกไปเที่ยวเตร่กับเพื่อนฝูงหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ถ้าผู้หญิงจับได้ไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นเมียเก็บเป็นกิ๊กกับใครก็ได้เป็นมือที่สามกับใครก็ได้เป็นเมียน้อยของใครก็ได้หรือถ้าผู้ชายจับได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าอาจจะมีกิ๊กเมียเมียน้อยมีเมียเก็บ หรืออาจจะเป็นลักษณะของ เป็นการพบเจอคนที่มีลักษณะของความอ่อนโยนแล้วก็อารมณ์ศิลปินแล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับเป็นคนที่น่าค้นหาเป็นคนที่มีลักษณะของความที่ เป็นคนที่ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่มีอารมณ์ศิลปินศิลปะเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟคิดมากเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหานะคะบางคนบางท่านอาจจะเจ็บปวดเพราะว่าไปเป็นเมียเก็บเมียน้อยแล้วก็ทำให้ความรักนั้น เสียใจนะคะต้องนอนพักฟื้นต้องใช้ระยะเวลาในการที่ จะเยียวยาหัวใจนะคะเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นอาจจะไปแอบรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอาจจะไป มีกิ๊กมีเมียเก็บมีเป็นมือที่สามของใครหรือเป็นเมียที่หรือเป็นมือที่สามของใครหรืออาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของคนอื่นแล้วก็บางคนบางท่านก็มันเป็นเรื่องราวที่ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวนะคะอยากจะอยู่สันโดษจะอยู่เดียวดายเพราะว่าความรักมันเจ็บปวดเหลือเกินนะคะมันไม่อยากจะ ยุ่งเกี่ยวกับความรักแล้วอยู่แบบสันโดษดีกว่ามันสบายใจดีไปศึกษาไปปฏิบัติธรรมไป เรียนรู้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปทำอะไรก็ได้ที่อยู่แบบสันโดษที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะบางคนบางท่านนะคะในเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นความรักที่ประมาณว่ายุ่งเกี่ยวกับมือที่สามเป็นรักซ้อนเป็นรักที่มันเจ็บปวดซึ่งต้องใช้เวลาในการที่จะฟูมฟักรักษาใจของตัวเองเยียวยาใจของตัวเองนะคะนั่นก็เป็นลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Don't forget, I'm the only one you love.